แล้ว
ไอ้ปะมึงไปพี่
เอาเพื่อนลงนี่เหรอ งั้นกูต้องไปกับมึงแล้วล่ะเพื่อนลงนี่ไอ้เหี้ย เพื่อนลงตรงมาร์คกู
เพื่อนเอา มินิกว่า
ใช้ไปก่อน แต่ถ้ามีปืนเหลือต้องให้กูกูยังไม่มีอะไรเหี้ยอะไรเลย
ไอ้ปะแล้วมึงยาวกิ๊บแปลงมันเหี้ยอย่างเงี้ย
ใส่ เอ็ก เค เอสไงกู
ก็ใช่
บี วี เอส ละ
อืมแม็กฟังไง
เก็บเก็บเก็บไปเท่าไหร่เอาเอาเก็บเก็บกูเอากูเอาเก็บเก็บ
อ่ะใช้
ไม่มันมันมีมันมีหลายอันกูรู้เก็บเก็บมาเก็บมาเก็บเผื่อด้วย
มึง เออ เอ็ก แอล อาร์ อย่างนี้ดี เอ็ก เอ็ก ว่ะ
เอาปะล่ะงั้นกูเอา
ไม่เอา
กูเอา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 
ไม่เอา อ่ะบิ๊กไว้ฮะ
อยากได้กระสุนอยากได้คูณสี่อ่ะ
ฮะ
มีเหลือไหมยังคูณสี่
อืมเดี๋ยวดูให้นะ ไม่มีพี่
ไม่เป็นไรกูมีคูณสาม
อืม มียาโฮโงอ่ะ
นี่กูมีคูณสามแล้วถ้าดู stream กูอยู่กูมีคูณสามแล้วมีคูณสองเหลือด้วยจะเอาเปล่า
ไม่เอา กูมาเอากระเป๋าแล้วก็เฟอร์เอก
กระกระเป๋าสองอยู่ที่กูเนี่ย
กูพอกูได้กระเป๋าสองอ่ะ
เออ
แล้วกระสุนทองอีกหน่อย
มีคลิปตรงให้กูปะ
ไม่มีพี่มีแต่กิ๊บแดง
คูณสามเหลือปะคูณสามเหลือปะ
มีแล้วมีแล้ว
งั้นกูทิ้งไปพร้อมเข้าวง
เออกระสุนเขียวพี่เอาเปล่า
ไม่เอาไม่ใช้แค่ เอ็ก เค เอส กับ วี เอส อยู่เนี่ย
เออยังเหรอ ยังใช้กระสุนทองอย่างเดียวแล้วกัน ได้ขา
เฮ้ย คูณสี่เหลือปะ
มีแล้ว
งั้นกูใช้สี่กับสามโอเคไปพร้อมลุย สี่อยู่ในห้องนั้นอ่ะ
จิ๊บปง จิ๊บปง
ขอขอได้ไหมขอได้ไหมใช้ วี เอส ไม่ใช่เอ็ก
ก็
เค เอส อยู่อ่ะ
ไอ้ปะก็มันอยู่ในห้องเนี่ยพี่ห้องที่มึงไปเอากู
อ๋อ ไอสัตว์กูไม่เห็นเมื่อกี้
ไอ้ปะออกออกเนี่ยไอ้เหี้ย
ใจเย็นดิ
ไอ้เหี้ยจีแม่งขวางผมอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมึงแย่โมโหเงี้ย
มันเก็บของ
มันไม่ได้เก็บมันตั้งใจขวางเลย
ไปเข้าวงเข้าวงตามเพื่อนไป มึงได้คายังเนี่ย
ได้แล้ว
อ๋อโอเค กูว่าเพื่อนน่าจะเพื่อนน่าจะแย่งอ่ะ แต่กูไม่แถมแล้วนะ
ครั้งนี้ขอหกอ่องงอกอ่องอ่องอ่องงอก
ไม่ ไม่ถึงหรอก ไม่ถึงหรอกยากหกศพอ่ะ
เรื่อยๆก็ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เองแหละเรื่อยๆข้างหน้ามึงข้างหน้ามึงข้างหน้ามึงอะ
กูจะเก็บแรงไอ้ซัด กูไม่เห็นอยู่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 กับอยู่ที่เพื่อนแต่กูยังไม่เห็น วี เอส สัตว์เย็ดแม่ อ๋อบ้าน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  บ้านข้างล่างเลย
ไอ้บ้า
บ้านเล็กอ่ะบ้านสีหลังสีฟ้าออกแล้ว ห้องน้ำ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 
ออกแล้ว ปั๊มตาย
ฮะกูได้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
โอ้เพื่อนคุณแปดเย็ดแม่ แต่ภาพไม่กระพริบแล้วรอบนี้ สำหรับกูวิ่งอย่างนี้เรารู้อย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยโล่งชิบหาย ข้าวอ่ะ
กูอยากไอ้หมวกสองอ่ะ
เอาเลย
หมวกสองไงวะ เอ็มสองสี่บางอ่ะ
เออโอเคกูไปเอาไม่ไม่ไม่มีใครเก็บใช่ปะ กูไปเอากูไปเอา
ใต้ตีมึงอ่ะพี่
เออกำลังไปกำลังไป มีอ๋อกูไม่เห็นไอสัตว์ถ้ากูเห็นกูเก็บแล้ว กระตุกคนนะกระตุกคนจริงแต่อยู่ไหนไม่รู้
ระวังด้วย
ไม่วิ่งไม่อ๋อโอเคแม่น่าจะอยู่แมนชั่นอ่ะอืม โอ้โหสุนทองกูสามร้อยไอ้เหี้ย อยู่นี่ก็ได้แต่กูว่าแมนชั่นมีว่ากูกระตุกยับเลยยับยับอ่ะแต่อยู่ไหนไม่รู้นะ กูดูแมนชั่นให้ แมนชั่นบ้านเปิด ไม่รู้มีคนเปล่า โอ้เบอร์สี่วิ่งอย่างนั้นเลยไปด้วย
เบอร์สองไม่ใช่เหรอ
เบอร์สี่ เบอร์สี่วิ่งไปแมนชั่นแล้วเนี่ยไปก็ไปไว้สัตว์กูกูกูแตกเฮีย พอบ้านเปิด
หลังเข้านี่คือจบเลยเนี่ย
ไม่รู้มีหรือเปล่าด้วย มึงดูหลังดิกูเล่นสบายๆมึงก็อยากมึงอยากได้คิวใช่ไหมมึงดูเอ้ยเห็นแล้ว มึงซ้ำดิมึงซ้ำดิมึงซ้ำดิ มึงซ้ำดิกูกูกูไม่ซ้ำนะเอาเลยเอาเลย เอาเพื่อนได้กูไม่เกี่ยวเพื่อนได้เพื่อนได้
แตก กูได้คิวพี่
ไม่ไม่มันต้องซ้ำด้วยต้องมันต้องฆ่าให้ตายใช่ปะต้องซ้ำไม่มีอีกตัววิ่งอยู่ทิศเดียวกันเลย ทิศเดียวกันวิ่งดูทิศทิศเดียวกันเสื้อเสื้อขาวเสื้อขาวทิศเดียวกัน หาเอา เจอเจอแล้วใช่ไหมกูไม่ยิงนะตัวก็ช่วยยิงป่ะเนี่ยช่วยแล้วกัน
หาไม่เจอพี่
ดู stream กูดิเอ้าไอสัตว์หายไปแล้วเมื่อกี้ที่กูเห็นบอกเห็นนะคือเห็นตอนนี้หายไปแล้ว ฟาร์มแล้วจริงด้วย บ้านเปิดหมดเลย อยู่นี่ก่อนก็ได้อยู่นี่ก่อนยังไม่ต้องไปไหนอะไม่รู้ไปไหนดีกูอะ หา ไหนวะ วิ่งอยู่โล่งๆเลย แสดง โดนหนึ่งนัดโดนสองนัดโดนสามนัดตายเลยเสร็จกู อันนี้กูไม่รัดนะเพราะว่ามันต้องยิงจริงๆเดี๋ยวมึงแตกมึงโล่งกว่ากูไอสัตว์
อืม
ฮะตรงไหนอีกอะ เพื่อนยิงไหน มีหรอ
บ้านปะ
ไม่รู้กูมองตามอยู่ไม่เห็นนะ เสื้อขาวตายแล้วตอนที่ที่กูเห็นมีการเสื้อขาวตายแล้วไม่ไม่รู้ไม่รู้กูมองไม่เห็น ฮะมีหรอ ไหนอะ ดูดิ ไหนวะบ้านเหรอ บ้านนี้เหรอ เออบ้านเปิดว่ะแต่กูไม่เห็นคน เดินพร้อมกันดิเข้าวงพร้อมกันดีกว่าเดินพร้อมกันเดี๋ยวกูดูให้ กูยังไม่เห็น ศัตรูอยู่ข้างหน้า ฮะ ฮะบ้านเหรอ เอาบ้านก็บ้านอ่ะ
ไม่บ้าง ไม่บ้างเหรอ
มี มีใช่ไหมกูไม่รู้
ไม่เห็น
เพื่อนเพื่อนมันติ๊ก ฮะ อะไรอ่ะ มีเหรอ ไม่มี ทิศไหนวะเนี่ย ช่าง ต้องเข้าวงแล้วบีบแล้ว กูไม่เห็นเว้ยไม่เห็นจริง
วิ่งลงเขาออกขวา
โอเคเอาทราบ
ทิศสองร้อยสี่สิบ
โอเคโอเคอ๋ออย่างเงี้ยโอเคหน่อย
วิ่งลงเขาไปแล้ว
เออเออเออ
วิ่งออกขวามา
เฮ้ย มึงซ้ำได้นะเอาสัตว์กูได้เฉยมีอีกตัวหนึ่ง
มีอีกมีอีกมีอีก
มีอีกตัววิ่งมาทิศเดียวกันมีอีกตัวนึง เราออกขวาได้ออกขวาได้ต้องเข้าแล้วออกขวาได้ วงเจ็บนะวงเจ็บนะ
ไอ้สัตว์เอ้ยปลายวงนี่ไงกู ปลายวงว่ะพี่
อือฮึ
อืม เออกูไปขี้งอจบแล้วบอกกูด้วย
เฮ้ยแป๊บเดียวไม่ต้องขี้รอ
ปวดขี้จริงๆพี่ไม่ไหวอ่ะ
เอาเอา
อืม
โอ้ยเฮียเอ้ยเลือดกูหมดหรอกไอสัตว์ ฮ่า